การขับรถในเขตจังหวัดบึงกาฬหรือว่าภาคอีสานในแถบที่ทำสวนยางพารานะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างมาก ก็คือเวลาที่ ฝนตกลงมาใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้งที่ฝนไม่ตกนานๆแล้วอยู่ๆมีฝนตกลงมานะครับ ยิ่งฝนตกปรอยๆนะครับ ตกไม่หนักเนี่ยยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ โดยเฉพาะ 15 นาทีแรกยิ่งต้องระวังมากนะครับ เพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก เหตุเกิดจากถนนลื่นนะครับ อันเนื่องมาจาก น้ำยางพาราที่หล่นลงบนถนนนะครับ ให้เราสังเกตจะมีฟองขาวๆแบบนี้นะครับ ให้เราค่อยๆลดความเร็วลงและขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าฟองขาวๆที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ได้เกิดจากรถวิ่งธรรมดานะครับ แต่เกิดจากน้ำยางที่หล่นอยู่ลงพื้นนะครับ และสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ เมื่อฝนตกลงมาใหม่ๆเนี่ย ก็จะทำให้ถนนลื่นนะครับ ต้องรอให้ฝนตกหนักๆนะครับ เกิน 15 นาทีหรือว่าให้ฝนตกหลายๆวันนะครับ ถึงจะหายเป็นปกตินะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ